ถ้าหากคุณสงสัยว่าพระเจ้ามีวิธีที่จะทำงานของพระองค์อย่างไร พระเจ้าตอบสนองหรือสื่อสารกับผู้คนอย่างไร ไปชมบทบันทึกเหตุการณ์จริงในเรื่องจริงเรื่องแรกครับ
ในอดีตคุณสุทัศน์ที่มาไม่เคยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้า เพราะเขาเกิดในครอบครัวที่บรรพบุรุษมีความเชื่อและนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรูปเคารพ
คือยึดถือเชื่อถือและมั่นใจว่า สิ่งที่พ่อแม่สืบทอดมานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็ดำรงชีวิตด้วยความเชื่อถือนั้นตลอดมา
หลังการเกณฑ์ทหาร เขาได้มาทำงานเป็นบุรุษพยาบาลในโรงพยาบาลประจำจังหวัดน่าน ที่นี่เองทำให้เขาได้พบกับคุณนิตยา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้งอกงาม จนถึงขั้นที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสุทัศน์รู้สึกไม่ชอบนั่นก็คือคำว่าคริสเตียน แต่ด้วยความรัก เขาจึงยอมและคิดในใจว่า ไม่นานเขาจะนำเธอออกจากการเป็นคริสเตียน แล้วมาอยู่ในความเชื่อเดียวกันกับเขาให้ได้ การแต่งงานได้เกิดขึ้นด้วยความไม่เห็นชอบของผู้ใหญ่ฝ่ายชาย คุณสุทัศน์ได้รับการต่อต้านเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ดันทุรังจัดงานขึ้นจนได้
และก่อนที่จะทำพิธีเขาก็ให้เอามือแตะพระคัมภีร์ว่าให้สาบาน ว่าจะซื่อสัตย์ต่อกัน ซึ่งกันและกันและซื่อสัตย์ต่อพระผู้เป็นเจ้า ตอนนั้น ทีแรกคิดว่าจะไม่พูด แต่จำเป็นต้องพูด เพราะแขกที่อยู่บนบ้านนั้นเต็มบนลานบ้านเลยนะครับที่ระเบียงบ้านเต็มหมดเลย ก็ขอพูดให้ขอพ้นวันนั้นไปก่อนก็แล้วกัน ก็เลยตัดสินใจพูด แต่ใจลึกแล้วรู้สึกต่อต้านมาก
การต่อต้านของคุณสุทัศน์เริ่มรุนแรงมากขึ้น หลังจากแต่งงานเขาขัดขวางทุกวิถีทางที่ไม่ให้ภรรยาไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ นอกจากนั้นการประพฤติตัวของเขายังแย่มาก มีหนำซ้ำยังมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาพัวพัน ความสุขในครอบครัวที่เหลือเพียงน้อยนิดก็เหือดแห้งไปทันที แต่คุณนิตยาก็ยังอดทน ถึงแม้จะผิดหวังและเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม เธอเฝ้าเพียรอธิษฐานกับพระเจ้า เพื่อทูลขอโอกาสที่จะให้สามียอมเปิดใจ และรับฟังเรื่องราวของพระองค์ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ
ต่อต้านแบบว่าเวลาเราคุยให้ฟัง พ่อก็จะไม่ฟังเลย ไม่ยอมฟังบอกว่าเชื่อลมๆแรงๆไม่มีตัวตนว่าอย่างนี้เราไปเชื่อทำไม
ดูเหมือนว่าครอบครัวของคุณสุทัศน์จะไม่มีความสุขเลย เมื่อคนในครอบครัวมีความเชื่อกันคนละทาง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองไว้ นั่นก็คือลูก และการอธิษฐานด้วยความรักของคุณนิตยา
ทุกคืนต้องอธิษฐานเผื่อคุณพ่อเพราะว่าขอให้ สามีเนี้ย ได้ยินได้ฟัง ได้เข้าใจถึงเรื่องพระเจ้า
ไปสุพรรณบุรีนั้นฝนตกมาก แล้วรู้สึกว่าจะมีฟ้าแลบมีฟ้าผ่าด้วย เสาไฟฟ้า ล้มต่อหน้ารถเลยคนขับก็เบรกรถ ก็อีกประมาณสัก3 วาจะถึงเสาไฟฟ้าไม่ใช่ล้มต้นเดียวนะครับดูข้างหน้าอีก 3-4 ต้น ประกายไฟที่สายไฟมันกระทบกับถนนนะมันกระทบกับน้ำมันก็ ทำให้เกิดประกายไฟเกิดขึ้น กลางถนน นึกถึงภรรยาว่า เมื่อไปที่ไหนเจอวิกฤตการณ์อะไรให้นึกถึงพระเจ้า และอธิษฐานในใจว่า ขอพระเจ้าช่วยวิกฤตการณ์นี้ผ่านไป ถ้าผ่านไปถ้ากลับไปบ้านคราวนี้จะรับเชื่อพูดจะไม่ทันขาดคำก็มีรถทหารรถจี๊ปนะครับมีทหารอยู่4 คน ก็บอกให้รถเราหยุดก่อนอย่าเพิ่งไป ทหารทั้ง 3-4 คนแล้วก็ช่วยกันยกเสาไฟฟ้า และใช้รถดันเสาไฟฟ้าเข้าไปข้างทางและบอกให้รถเราไปได้ รถผ่านไปประมาณ ผ่านเสาไฟฟ้าต้นที่3ที่ล้มอยู่นะครับ ผมก็กลับหันไปดูไม่เห็นมีใครรถก็ไม่มี ก็จึงเกิดความคิดในใจว่าสิ่งนี้ เป็นพระเจ้า
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มแสวงหาพระเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้ใด จึงตอบคำอธิษฐานของเขา และก็เริ่มศึกษาพระวจนะของพระองค์ สุดท้ายจึงตัดสินใจรับเชื่อ
ยิ่งอ่านพระคัมภีร์ไปยิ่งอธิษฐานทำให้ใจเรา เริ่มจะรับใช้ทุกคนและเริ่มเห็นใจทุกคน ก็จึงมีนิมิตหมายว่าถ้ามีโอกาสอธิษฐานในใจว่าถ้ามีโอกาส ขอใช้ชีวิตนี้ประกาศเรื่องพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนยากยังไงจะไปยังไง ก็จะไปให้ได้
ปัจจุบันคุณสุทัศน์ได้ลาออกจากราชการ แล้วมารับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรศิลาเพชร อำเภอปัว จังหวัดน่าน เขามีภาระใจที่อยากจะให้ผู้คนที่นั่นได้รู้จักกับพระเจ้า เหมือนอย่างที่เขาได้สัมผัสมาแล้ว ว่าพระองค์นั้นมีจริงและทรงพระชนอยู่
ความรักของพระเจ้านั้นถ้าใครไม่สัมผัส ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ แต่สำหรับชีวิตของผมอยากจะแบ่งปันให้พี่น้อง ที่มีความเชื่อ พระเจ้าในขณะนี้ ขอให้เต็มร้อยกับพระเจ้า ขอให้เชื่อพระเจ้าและไว้วางใจในพระเจ้า
ตอนนี้ครอบครัวของคุณสุทัศน์มีแต่ความชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นผลมาจากการอธิษฐานอย่างสัตย์ซื่อของคุณนิตยา ที่เฝ้าทูลขอมาเป็นระยะเวลา 15 ปี และปัจจุบันนี้ ครอบครัวของเขาได้มีความเชื่อเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งคอยเชื่อมความรักและความผูกพันในครอบครัวให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
จากเรื่องราวของคุณสุทัศน์เราเรียนรู้คำอธิษฐาน2รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ภรรยาของคุณสุทัศน์รู้ว่าพระเจ้ามีจริง เธอจึงอธิษฐานขอการปกป้อง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสุทัศน์ ตัวอย่างที่ 2 คุณสุทัศน์ไม่พระเจ้ามีจริง เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานของเขาจึงออกมาในลักษณะของการท้าทายฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ด้วยคำพูดง่ายๆที่ใครต่อใครก็ใช้กัน ถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้
หลายคนอาจจะมองว่าการท้าทายพระเจ้าอาจจะเป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสม แต่จริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้มองที่ท่าทีแห่งคำพูดว่าเราพูดกับพระองค์อย่างไร พระองค์มองเข้าไปที่ข้างในจิตใจของเราว่าเราต้องการคำตอบจากพระองค์จริงๆหรือไม่ พระเจ้าถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้ทำสิ่งนั้น ขอให้ทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตของลูกด้วย หากคุณเคยลองทำแบบนี้ และคุณเคยเรียนรู้ว่าพระเจ้าสามารถตอบคำอธิษฐานของคุณได้ คุณก็ได้รู้แล้วว่าพระเจ้าเป็นใครแต่หากคุณยังไม่เคยได้รับคำตอบจากพระองค์ ผมอยากให้คุณได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจอย่างไรบ้างครับ